สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเนียงฝนสะใภ้ตุรกีนะคะวันนี้นะคะฝนจะชวนทุกคนนะคะมาทำลูกชิ้นไก่พริกไทยดำนะคะทุกคน <laughs> คือที่นี่ มันก็มีขายนะคะแต่ว่ามันราคามันก็สูงนะคะแฟนก็เลยบอกว่า เขาอยู่ที่นี่นะคะเขาก็ทำได้นะคะเธอก็ต้องทำได้นะ <laughs> มันเขาก็เลยบอกว่าให้ฝนทำกินเองนะคะฝนก็เลยต้องทำกินเองนี่นะคะฝนก็เลยจะมาทำให้ทุกคนได้ดูนะคะเผื่อมีใครนะคะอยากทำตามอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> ค่ะวันนี้เราไปทำด้วยกันนะคะไปกันค่ะ ค่ะส่วนผสมของการทำลูกชิ้นของเรานะคะก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะก็มีไก่นะคะ มีเกลือพริกไทยดำน้ำตาลนะคะแล้วก็มีผงปรุงรสนะคะแล้วก็ซอสปรุงรส แป้งมันนะคะ แล้วก็มีน้ำนะคะเป็นน้ำกับน้ำแข็งเนาะแบบน้ำเย็นจัดนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวฝนจะหั่นไก่ก่อนนะคะ อ้อลืมนะคะมีผงฟูด้วยนะคะทุกคน ฝนใช้อกไก่นะคะกับ เศษเนื้อเศษไก่อะค่ะฝนชอบนะคะมันจะแบบเหมือนเป็นแบบ ลูกชิ้นเอ็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> อร่อยดีนะคะฝนก็ใส่ผสมกันไปเลยนะคะ ล้างแล้วแล้วก็เอาไป ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ นานอยู่นะเกินชั่วโมงอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาหั่นไก่ก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มันจะได้ง่ายต่อการปั่นนะทุกคน เดี๋ยวฝนจะทยอยปั่นนะคะทีละครึ่งนะคะ ฝนลืมบอกไปนะคะว่าไก่ที่ฝนใช้นะคะทั้งหมดมันประมาณโล นิดๆนะคะไม่ ประมาณโลสองนี่แหละประมาณโลหนึ่งโลสองนี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวฝนจะแบ่งทำนะคะแบบทีละครึ่งนะคะ สงสารเครื่องปั่นนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ใส่อันนี้นะคะ ไป1ช้อน แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ประมาณ1ช้อน น้ำตาล อันนี้นะคะซอสปรุงรสนะคะ ผงฟูนะคะทุกคน 1อีกนิดๆ <laughs> แป้งนะคะ แล้วก็พริกไทยดำนะคะ ตามชอบเลยอันนี้นะคะ ใครชอบแบบไหนก็ใส่ไปเลยเด้อ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิด ระหว่างที่เราปั่นนะคะ เราก็จะเติมน้ำนะคะ แล้วก็น้ำแข็งเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ปั่นให้ได้เนื้อเนียนนะคะ แล้วก็เทออก <laughs> เพราะว่าเราจะปั่นอีกรอบหนึ่งนะคะ ไอ้ที่เราเอาเทใส่กะละมังแล้วนะคะ ก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เด้อ จากนั้นเราก็มาทำส่วนที่เหลือนะคะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ ฝนก็จะเอาไปพักไว้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้นะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปั้นกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะก็เป็นไก่นะคะที่เราปั่นนะคะ แล้วเราก็ เขาเรียกอะไรพักไว้ <laughs> นะคะ พักไว้นะคะ ประมาณชั่วโมงนะคะ แล้วฝนก็จะนวดหน่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็นวดเสร็จแล้วนะคะ <laughs> เย็นมือมากทุกคน แล้วก็ตั้งน้ำแล้วนะคะ แล้วก็เดือดแล้วนะคะ ก็พอน้ำเดือดนะคะ เราก็เบาไฟลงนะคะ ให้แบบน้ำเป็นแค่แบบเป็นฟองๆขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีน้ำอีกกะละมังนึงก็คือแบบมีน้ำแข็งอยู่ด้วยนะคะ พอเราปั้นเสร็จเนี่ย สักพักหนึ่งนะคะ ให้มันเดือดสักพักหนึ่งแล้วเราก็ตักมาน็อกน้ำแข็งไว้นะคะ เดี๋ยวมาทำกันค่ะ นี่นะคะทุกคนเขาเริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะคะ <laughs> เอาจริงฝนก็ปั้นไม่เป็นหรอกค่ะ คือถ้าใครปั้นได้สวยนะคะ ก็จะสวยนะ <laughs> อันนี้เราก็ไม่ซีเรียสนะคะ เราปั้นกินเองนะคะ <laughs> ใหญ่บ้างเล็กบ้างเท่ากันบ้าง ไม่เท่ากันบ้างนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพอ เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะตัก นะคะ แล้วก็มาน็อกน้ำแข็งนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือเสร็จกินได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวฝนขอตัวไปปั้นต่อนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะทุกคน ฝนก็ ต้มเสร็จแล้วแล้วค่ะเหลืออีกนิดนึงนะคะเหลือแค่ก้นมันนะคะ นี่นะคะ นอกน้ำแข็งแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะเนื้อข้างใน เปื้อนอะไร นี่นะคะ จะให้ดูเนื้อข้างในเนาะ นี่นะคะ สวยงามมากทุกคนเห็นไหม แน่นๆนะคะหรือว่าใครจะชอบเด้งๆเด้งๆนะคะก็ ลดแป้งลงได้นะคะแต่ว่าฝนชอบแบบ คือตอนอยู่ไทยน่ะฝนเป็นคนที่ชอบกินลูกชิ้นมากเลยนะคะทุกคน <laughs> แล้วแบบเราเคยกินแต่แบบว่าที่มันแบบแป้งเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พอมากินอย่างเงี้ยนะคะเคยตอนแรกนะคะฝนทำแบบสูตรแบบเด้งๆนะคะแบบเนื้อไก่เยอะหน่อยแป้งน้อยหน่อย ไม่อร่อยอ่ะนะคะอันนี้ฝนก็ปรับไปปรับมานะคะจนได้สูตรที่แบบว่าโอเคแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็สามารถไปลองไปทำดูได้นะคะทุกคนทำไม่ยากนะคะก็ อย่างว่าเนาะเราอยู่ต่างแดนนะคะจะกำเงินออกไปซื้อปากซอยมันก็ไม่มีใช่ไหม <laughs> ก็เลยต้องทำเองนะคะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะสำหรับการทำ ลูกชิ้นนะคะพริกไทยดำนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะได้ชมกันนะคะเผื่อใครอยากทำตามเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝนก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ